กับหนังเรื่อง Bullet Train นำแสดงโดย แบรด พิตต์ อารอน เทเลอร์ จอห์นสัน คิโรยุกิ ซานาดะ และไมเคิล แชนนอน หนังเรื่องนี้นะครับกำกับการแสดงโดยเดวิด ลิต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์ และก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ Bullet Train นะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็สร้างจากนิยายขายดีของญี่ปุ่นนะ ก็เกี่ยวกับนักฆ่าจารชน แก๊งมาเฟียต่างๆของญี่ปุ่น ที่ไปเกิดเหตุการณ์บนรถไฟหัวกระสุนนะครับ ที่มีความเร็วที่แบบสูงมากอย่างที่เรารู้กันดีเลย ก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเดวิดลินช์เนี่ยเขากำกับหนังเรื่อง Miss Atomic Blonde นะ หรือว่าหนังเรื่อง Deadpool สอง อ่านะครับพูดมาถึงสองเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆที่เป็นนักดูหนังสายแอคชั่นเนี่ยน่าจะเคยดูผ่านหูผ่านตา และน่าจะรู้นะครับว่าลีลาการเล่าเรื่องเป็นอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้นะครับ Bullet Train เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามี เรื่องราวของหนังที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนชวนติดตามและที่แน่นอนเลยนะ คนดูเนี่ยต้องตั้งใจดูเป็นพิเศษเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยจะตามหนังเรื่องนี้ไม่ทันกันเลยทีเดียวหนังเรื่องนี้เนี่ยผมดูแล้วได้กลิ่นอายของเดวิดลิตเนี่ยมันมีความผสมมวลแบบกายริชชี่อ่ะหนังมันจะค่อนข้างสลับซับซ้อนต้องเล่าเรื่องตามตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับพอโฟกัสที่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะโยงไปเล่าอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะสลับกันไปแล้วทุกอย่างก็จะมาเฉลยตอนท้ายซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดหนังเรื่องนี้สปอยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยความสนุกจะลดลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมจะไม่สปอยแล้วกันก็จะมาเล่าความรู้สึกแล้วก็มวลรวมต่างๆของหนัง โอเคครับใครที่ชอบหนังของผู้กำกับนะคนนี้ที่มีผลงานอย่างเช่น Atomic Blonde นะครับแล้วก็ Deadpool สอง หรือใครชอบหนังของ Guy Ritchie นะอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันหนัง Guy Ritchie มีอะไรบ้างคือหนังจะเป็นโทนแบบนี้เลยนะครับคือเป็นประมาณนี้แต่ว่าจะเป็นแอคชั่นหลักๆแล้วซีนแอคชั่นเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าออกแบบมาได้สนุกสะใจ ต้องบอกก่อนนะว่าหนังเรื่องนี้มีความเวอร์วังพอสมควรแต่ใครที่ชอบหนัง character แบบแก๊งมาเฟียยิ่งเป็นซามูไรแบบเป็นแก๊งใส่สูทถือดาบซามูไรเป็นนักฆ่าจารชนผมคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะถูกจริตเพื่อนๆทุกคนที่ดูหนังสไตล์นี้แน่นอนนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเวลาในหนังเนี่ยนานพอสมควรนะประมาณสองชั่วโมงเต็มๆบวกลบนิดหน่อยแต่หนังเรื่องนี้เดินทางได้เล่าเรื่องได้ดีกระชับฉับไวรวดเร็วนะครับและที่แน่นอนเลยต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่ยิ่งเป็นแฟนคลับของแบรด พิตต์เนี่ยโอ้โหเท่ มากๆ คือตัวแบรดพิตต์แสดงได้แบบ เท่จริง เท่จริงนะครับ คือใครดูเรื่องอย่างเช่น Once Upon a Time in Hollywood เนี่ย อ่ะนะครับแบรดพิตต์จะเป็น character ประมาณนั้น คือตลกร้ายหน้าตายแต่เป็นคนเก่ง แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่น่า ค้นหานะ เพราะตัวหนังเนี่ยแทบจะไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นใคร แต่จับพลัดจับผลูมารับงานนี้เนี่ยแล้วก็มาเจอเรื่องราวแบบชุลมุนชุลเกอลเวงบนเครื่องรถไฟคันนี้เรียกได้ว่า ต้องติดตามฮะต้องติดตามกัน ผมคิดว่าสนุก เพราะว่า character แบรดพิตต์เนี่ยอย่างที่บอกนะ character คล้ายๆกับในเรื่อง Once Upon a Time in Hollywood เหมือนกัน หรือว่าคล้ายๆกับหนังเรื่องเอ่อ Inglourious Basterds คือจะมีความยียวนกวนประสาทเยอะๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นไก๋ๆแต่จริงๆแล้วเป็นคนเก่ง เป็นคนรับงานที่มีฝีมือเลย แล้วก็ น่าสงสัยว่าเขาเป็นใคร ซึ่งพอผมดูไปผมผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยมีเป็นภาคต่อเกี่ยวกับตัวละครตัวที่แบรดพิตต์แสดงอยู่เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าติดตามมากเลยนะครับ แถมหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามี guest หรือว่าดารารับเชิญชื่อดังที่เราเห็นแล้วจะต้องอมยิ้มนะครับ แล้วก็รู้จักแน่นอนเลยเพราะว่าดังมากเป็นดาราที่อยู่ในกระแส แทบจะทั้งหมดทั้งมวลเลย คือพอดาราแต่ละท่านที่โผล่เข้ามาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า อืม หนังเรื่องนี้ดูดีมีรสชาติแล้วก็เข้าใจ mood เลยนะครับ ใครที่ดูหนังของเดวิดลิตมาเนี่ยโอ้โหน่าจะแบบยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญคือตัวร้ายของเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเขาเรียกได้ว่าปิดอำพรางใบหน้ามาตลอดทั้งเรื่อง แต่ว่าโอ้โหพอเปิดหน้ามานะ ผมรู้สึกว่าเออมันบทแบบเนี้ยมันต้องเฮียเขาจริงๆนะครับ ซึ่งพอเป็นเฮียเขาจริงๆพอผมทรงเผ้าทรงผมประมาณนี้ character แบบนี้โอ้โหเรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อเลยจริงๆ เพราะว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครที่ปรากฏในเรื่องเนี่ยต่างถูก create มาให้มีความโดดเด่นเฉพาะบุคคลจริงๆ คือเอาเพียงแค่นักฆ่าแต่ละคนอ่ะบางคนมาตามภารกิจ บางคนมาเพื่อล้างแค้น บางคนมาเพื่อ ขโมยหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันดูมีแบบ character ของตัวละครที่ปรากฏเข้ามาหมดเลยนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าเข้ามาแล้วมี scene ที่โดดเด่น จนทำให้รู้สึกว่าดูแล้วตลกไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้มีทั้งความหักมุมนะครับแอคชั่นเป็นหนังแก๊งที่มีความ comedy แล้วก็ตลกใส่เข้ามาตลอดเวลา ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในหนังเรื่องนี้มันจะตัดชับชับชับฉับไวเล่าเรื่องเร็วมาก เร็วพอๆกับความเร็วของรถไฟเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจดูมากๆพอสมควรเป็นพิเศษ ไม่งั้นจะตามหนังเรื่องนี้ไม่ทันเลยเนาะนะครับอ่ะที่สำคัญคือ scene แอคชั่นทำออกมาได้ดีนะ คืออาจจะแบบไม่ได้มีฉากเวอร์วังอลังการตลอดทั้งเรื่อง แต่ไอฉากอลังการเวอร์เวอร์เนี่ยมีให้เห็นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหนังเนี่ย part หนึ่ง part สองเข้า part สามเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าความเท่ความดิดความเดือดมันประทุตลอดเลย ที่สำคัญหนังเรื่องนี้นะครับ scene การต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นสู้ด้วยมือสู้ด้วยปืนสู้ด้วยดาบหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงมากพอสมควรนะเลือดเนี่ยเป็นเลือดสาดกระจาย ซีนแอคชั่นการออกแบบ create ผมว่าทำออกมาได้อยู่ในระดับที่ดีนะแต่ว่าไม่ได้อาจจะถึงแบบระดับประทับใจมากแต่ถือว่าด้วยการที่มาสอดรับกับ character กับมวลรวมของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ดูสมเหตุสมผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบหนังอย่างที่ผมบอกใครที่ชอบผู้กำกับสไตล์นี้มาดูเรื่องนี้น่าจะ happy มีความสุขใครชอบหนังแก๊งมาเฟียใครชอบซามูไรใครชอบแบรดพิตต์ผมคิดว่าดูเรื่องนี้เราจะชื่นชอบนะครับเพราะฉะนั้นกับหนังเรื่องนี้ Bullet Train เนี่ยเต็มสิบเนี่ยผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดในความรู้สึกของผมนะ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบครับฟังไม่ผิดครับกับ Bullet Train เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ก็นะครับเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ดูในโรงแล้วเรียกได้ว่าอืมก็ไม่รู้สึกเปลืองเสียดายเงินนะเป็นหนังที่คุ้มค่าตั๋วมากอีกเรื่องหนึ่งเอาจริงๆแค่ไปดูแบรดพิตต์เนี่ยผมคิดว่ามันก็คุ้มค่ามากพอสมควรแล้วเพราะแค่ character มาดกวนๆยียวนที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องสงสัยตลอดเวลาเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะครับแล้วแถมมีดารามากมายที่มาอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับที่มาพูดบทสนทนาเก๋ๆกวนๆโอ๊ยนะครับแล้วก็เรื่องราวที่มันสลับซับซ้อนพร้อมกับมุกตลกต่างๆเนี่ยโอ้โหยิ่งดูแล้วยิ่งรู้สึกว่ามันยิ้มได้ตลอดทั้งเรื่องจริงๆโดยเฉพาะซีนที่ผมคิดว่าโดดเด่นเลยนะครับไอ้พวก character ของแก๊งมาเฟียเนี่ยโอ้โหแก๊งแบบญี่ปุ่นซามูไรยากุซ่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูมีความขลังนะครับใครที่ดูอย่างเช่นเอ่อ Kill Bill มาหนังของเควินติน ทารันติโนโอ้โหดูเรื่องนี้น่าจะชื่นชอบนะแบบ character หัวหน้าแก๊งจะถือดาบซามูไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่ๆมีปืนเหมือนกันนะแต่ซีนแอคชั่นโหดๆประเคนมาเยอะพอสมควรแต่จุดที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราแบบเป็นจุดนิดๆแล้วกันในมุม negative เนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีการเดินเรื่องเร็วเกินไปคือตัวละครเนี่ยพูดไวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อ่านซับเนี่ยอาจจะอ่านกันไม่ทันเหมือนกันนะคือถ้าเอาเป็นว่าดูในสตรีมมิ่งอาจจะต้องมีกอไปกอมาพอสมควรกว่าจะจับหลักได้นะครับแล้วก็ซีนที่ผมคิดว่าแอคชั่นหวือหวามันก็มีเข้ามาประกอบขึ้นมาเยอะนะครับแต่ก็ผมยังรู้สึกว่าถ้ามีมาเยอะกว่านี้อีกสักหน่อยก็น่าจะดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเขาเรียกได้ว่าเลี้ยงจังหวะมี timing ในการบทพูดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ก็มีแอคชั่นมาผสมอยู่ในบางจังหวะของแต่ละ part ที่มาพอกรุ้มกริ่มแล้วก็มาประจุระเบิดที่ part ที่สามแบบเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถามความสะใจมีให้ดูความเท่ของหนังมีให้ดูดาราที่มาแสดงคุ้มค่าไหมคุ้มมากเกรซที่โผล่เข้ามาเป็นแขกรับเชิญมีไหมเพียบนะฮะและเรียกได้ว่าทุกคนต้องรู้สึกว่าว้าวแล้วก็ยิ้มแน่นอนฉะนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีภาคต่อไปเนี่ยที่เป็นตามตัวละครของแบรดพิตต์เนี่ยผมคิดว่าผมก็อยากจะดูนะเพราะว่า เราไม่ค่อยได้เห็น character ของแบรดพิตต์ในลักษณะนี้อย่างที่บอกนะครับ เราเห็น character แบรดพิตต์ในลักษณะนี้เนี่ยอย่างเช่น เอ่อ Once Upon a Time in Hollywood หรือว่า Inglourious Basterds นะยียวนกวนประสาทนิดๆ แต่พอมาเรื่องนี้เป็นซีนแอคชั่นแล้วมันก็ลึกลับเหลือเกิน ขนาดตอนจบยังไม่รู้เลยว่าเฮียเขาคือใคร เอางี้ดีกว่าอ่ะแต่ถ้าเกิดมีสร้างภาคต่อก็พร้อมที่จะดูนะครับ กับเรื่องนี้ใครคาดหวังแอคชั่นคาดหวังหนังแก๊งมาเฟีย คาดหวังฉากแอคชั่นสะใจเลือดสาด ก็มีให้เห็นครบนะครับ ความมันของผมที่บอกก็คือ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าควรไปดูในโรงหนังคุ้มค่าตั๋วนะครับ อาจจะไม่ถึง แปดสำหรับผม แต่ผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แม้อาจจะยังไม่ได้แบบเท่าที่ผมคาดหวังไว้ก็ตาม โอเคนะครับ กับเรื่องนี้ขอให้ทุกคนที่ชอบหนังแอคชั่น ชอบหนังแบบสไตล์หักมุม ยียวนกวนประสาท ไปดูเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกว่า happy แน่นอนนะครับ กับคลิปนี้นะครับ ใครไปดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไง ชอบไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมพูดก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกส่วนบุคคลนะ อย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ไปดูเรื่องนี้คิดอย่างเดียวเอาความมัน ความเท่และความฮาเป็นหลัก รับรองครับสนุกแน่นอน โอเคนะครับ ใครไปดูมาแล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วย สุดท้ายก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป ขอให้มีความสุขกับ Bullet Train กับ Brad Pitt นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ